ไอ้ขี้เลงเออ
อืม
เรากรีดโชว์ไว้เดี๋ยว
เอาแบบ Nightmare เหมือนเดิมนะ
อือฮึ
<laughs> เอา map อะไรอ่ะ
ไม่เอาไอ้ฉันกลัว
มีแบบ map back มีแบบ map Backroom กับโซนหนึ่งอ่ะ เอา Backroom ไหมจะได้น่ากลัว
โซนหนึ่งโซนหนึ่งโคตรน่ากลัวมันเป็นห้องห้องมันน่ากลัวกว่า
แล้ว Backroom ก็เป็นห้องห้องไม่ใช่เหรอ
แบ็ค
ไม่ Backroom มันเป็นทางเขาวงกต
อืม เขาวงกตด้วย
ลอง Backroom ก็ได้ก้าวลอง Backroom ก็ได้
ได้รอแกเข้ามาอยู่นี่เราเปิดเป็น public อยู่เออ
กดตรงไหนนี่
กด room กด room
ใครไม่รู้
ห้องพักกันเหรอ
แล้วก็กดจอยไอ้ก้าวไป
โอเค อุ้ยอ่ะ
ไอ้แก้ว
โอเคเริ่มเลยนะ
อือฮึ
<laughs>
น่ากลัวจังว่าเกมนี้
เพราะมันดูสมจริงแปลก
เดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บนึง
โอ้ยแค่ว่า
ๆการปฏิวัติเกมนี้ประกอบด้วยองค์กรความน่ากลัวไฟกระพริบและปริมาณกราฟิกคุณยังปรับตั้งค่าสูงสุดที่เป็นไปได้
ไม่อยากกด skip เลยอะ
เกม
ทำไมมัน
มอบิ
มาแล้ว
ไม่มา
จะไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆที่ทำให้ผู้เล่นมีความสนุกสนาน
จริงเหรอ จริงเหรอ
ขนาดนั้นเลย
ชอบจริงเหรอ
สนุกสนานเลยให้พูดใหม่
สนุกสนานสนุกสนาน สนุกสนาน
กรีดกันลั่นขนาดนั้นสนุกสนานเลย
ขนาดนั้นเลยเออ
ขนาดนั้นเลย
กูเริ่มไม่อยากเล่นแล้วนี่
โอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่แกแกแกเคยเห็นเรากับไอ้ก้าวกรีดดังขนาดนั้นไหมอะ
ไม่เราไม่ได้อยู่เราไม่ได้ยินด้วยยินแล้วอยู่ไหนกันนี่
<laughs> มันสุ่มเกิด
ไม่มันเกิดคนละที่มันเกิดคนละที่กัน
พ่อมึง กูเกิดที่อะไรนี่ ที่บ่ายแล้ว
เราจะเกิดคนละที่กันหมดเลย
เกิดอะไรอากาศนี่
อะไรอ่ะ <laughs> หยุดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหม Roblox แปลภาษาโง่มากเลย
<laughs> อากาศ
อยู่ไหนกันนะ
ไม่รู้อ่ะ แป๊บ
แบบเหี้ยอะไรนี่
This video was brought to you by you and Do.
ไม่ดู ไม่ดู ไม่ดูอะไร
ต้องห่วงว่าตอนนี้ยังไม่มีผี
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยอุ้ยเราเกิดมาพร้อมกับมีแก้วอยู่ข้างๆเว้ย
มันเป็นกลางวันอยู่อีก
เก็บแก้ว
เหี้ยอะไรนี่น้ำเมือกเต็มเลย มึงเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ทำไมมันดูน่ากลัวกว่าด่านที่แล้วอ่ะ
ช่วยกูด้วยโหลทำไมกูอยู่ในห้อง backroom เลยนี่
ก็นั่นไง Backroom
ได้ไง
ด่าน Backroom ไง อะไรนี่มะเมือกดำๆนี่ใครมาขี้ตั้งไว้
เออมึงเมือกดำๆไอ้แก้ไอ้แก้วแล้วมันมีไอ้ตรงกลางคือไอ้เหมือนเครื่องเล่นแบบวิดีโอปะเอ้ยเครื่องเล่นแบบเสียงปะ
แก้วไม่รู้แก้ววิ่งอ้าข้องเร็ว ไอ้ตัง
เหี้ยอะไรนี่
กำลังกลัว
คือแบบมันสี่ดาวนะสี่ดาวทุกสองทั้งสองด้านเลย
สีดาวนี่คือ
สี่ดาวคือสี่ดาว
ยากนะ
อ๋ออันนี้น่าจะง่ายกว่านะเวลาวิ่งหนีผีมันไม่มี
เราอยู่ห้องที่มันมีเครื่องเล่นเสียงอยู่ตรงกลางอะห้องเงือก
ไหนวะ
มันไม่มีประตูมากั้นน่าจะวิ่งหนีผี
ก็มีเขียนคำว่า play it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 
ไอ้ ตัง เราว่านะมันไม่ได้มีห้องเดียวแน่เลย ห้องเป็ดเสียงเมื่อกี้เราก็มีแต่เราเดินไปหาแกแล้วเราไม่เห็นแก
Be careful hide hide ยังไงอะ
มันมีคำว่า play it play it play it เต็มหมดเลยอะ
ด่านนี้มันซ่อนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่มันทีวีอ่ะนั่งดูทีวี
อยู่ไหนอ่ะ เหี้ยอะไรนี่
อืม อยู่ที่มันมีเก้าอี้ด้วยนี่ที่มีโซฟานี่
มีทีวีด้วย
อืมมีทีวีใช่
มันมีหลายอันเลย
อือ
ที่บ่าย
ทำแล้ว
อยู่ไหนนี่
ไอ้ตังหลอดเลือดผียังไม่โผล่นะกับโอ้
มันโผล่ไอ้กัสไอ้วิทย์เราเห็นแล้ว
อุ้ยตังอยู่ไหนเดีย
ไหนก็ไม่รอดทางนั้นแหละ
ตายโอ่งเร็ว
อ้าอ้ามันมาแล้ว
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียง เอากระเป๋าเต็มอ่ะ กระเป๋าเต็มแล้ว อายา
วิ่งไปไหนแล้วนี่ ไอ้ตัง
มาแล้วมันไหลมันไหลบงบงตายบงวิ่งบงแลน
ฉันได้ยินคนโดนฆ่า
แลนแลน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ฉันได้ยินเสียงคนโดนฆ่าอยู่แถวนี้ด้วย
ชิบหายมาลายฉันแล้ว มาลายฉันแล้ว
โอ้ยมันอยู่แถวนี้
ไอวิทย์เปิดเสียงเกมไหมงั้นเปิดเสียงเกมด้วย
โอ้ยฉันตาย
โอ้ยเหลือฉันอยู่คนเดียว
เสียงเกมด้วยเปิดเสียงเกมด้วย
Oh no Oh no Oh
เปิดเสียงเกมยังงั้น
Dead
เปิดเสียงเกมดังๆเลยเว้ยแล้วแกจะรู้สึกถึงความตกใจขั้นสุด
ผีมันเดินผ่านไอ้ตังเดินผ่านนึกว่าผีไอ้ตัง ผีมันเดินผ่านไอ้ตัง
กูรอเล่นดีกว่ากูก็รอไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้ก้าว มันมาแล้ว
โอ้โอ้หน้าชาโอ้ยหน้าชา
ไอวิทย์ออกไปเลย
กูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
ทำไมอะ ทำไมไม่เล่นแล้วอะ
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
เป็นน่ากลัวเลยใช่ไหม
เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
มันมาแล้วมันมาแล้วไม่เล่นแล้วออกเกม
แล้วทิ้งเราไว้คนเดียว
แม่งเล่นอย่างยากเลยเกมเหี้ยอะไรวะ
ออกเกมก่อนผีจะฆ่า โคตรน่ากลัวเลยด้วย
วิ่งก็โคตรช้าเลย
ไม่อยากเล่นแล้วเป็นกลัว
แล้วทำไมเราอยู่คนเดียวอ่ะปล่อยให้เราอยู่คนเดียว
เล่น
ได้
Rainbow Friends ไหม
ไอ้มิมิกมิมิก
เล่นโมเฟนไม่น่า
Mimic เหรอ ไอ chapter ไหนอะ
ไอตัวตลกอ่ะ
มา รอจออยู่
ผ่านได้ ไอ้นี่
ผีมันดักทางเราช่วยด้วย ไป
ช่วยอะไรไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว
ตายแล้ว
When I help you out.